สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อยบ่ายๆแบบนี้นะคะ ป้าก็จะนอนพักผ่อนนะคะ ดูซีรีส์ดูทีวีไปนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็ได้เวลามื้ออาหารแล้วล่ะค่ะ วันนี้มีเมนูง่ายๆมาฝากกันนะคะ เนื้อปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ เราไปเข้าครัวทำกันค่ะ
นี่ค่ะ ป้าจะใช้ปลาเป็นชิ้นนะคะ จะไม่ได้ใช้เป็นตัวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแล่เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ จะได้ทานได้ง่ายๆค่ะ นี่นะคะ ป้าก็จะ แล่เอาแต่เนื้อแบบนี้ค่ะ หั่นออกมาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เวลาที่ลูกเอาไปทานจะได้สะดวกสะดวกนะคะ ที่ท้องเนี่ยเขาก็จะมีก้างอยู่นะคะ ป้าก็จะแล่ก้างออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะไม่มีก้าง นี่ค่ะ ปลาของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นเนื้อ4ชิ้น เป็นก้าง2ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ก่อนนำไปทอดนะคะ เราก็จะคลุกแป้งทอดกรอบไปบางๆค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ น้ำมันร้อนเราก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ต้องให้น้ำมันร้อนเลยนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาจะอมน้ำมันแล้วก็ติดกระทะค่ะ อันนี้เราก็ทอดไปจนเหลืองกรอบตามที่เราต้องการเนาะ เดี๋ยวป้าทอดจนเสร็จ ถ้าชอบเกรียมๆก็ทอดให้เหลืองกว่านี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะก็ อีกแป๊บนึงก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นพักไว้ค่ะ เราจะพักเข้าไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำปลากันค่ะ แล้วก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่าค่ะ เราก็มาเคี่ยวกันนะคะ ให้เขาเข้มข้นขึ้นสักนิดนึงนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะสำหรับสูตรของป้าเนี่ย นะคะ น้ำตาล 2.5 ช้อนโต๊ะเนาะน้ำเปล่าเนี่ยใส่ไป 4 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ น้ำปลาแค่ 2 เองค่ะ ปรับรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ เคี่ยวพอประมาณนี้นะคะ ไม่ถึงกับหนืดเหนียวนะคะ นี่ค่ะ เนื้อปลากระพงทอดน้ำปลาของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ น้ำปลาก็รสชาติดีค่ะหอม ปลาของเราก็กรอบนอกนุ่มในค่ะ โรยผักชีนิดหน่อยมันเข้ากันจริงๆค่ะ ลองทำรับทานกันนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ป้าด้วยนะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ